ในใบในใบส่งตัวนี่เป็นปุ้ยกระนวลนะครับปุ้ยกระนวลขออภัยด้วย โอ้ เกือบไป เอาแล้วครับ ได้ยิงต่อลูกนี้ยังออกมาเซฟ ปุ้ยกระนวล สุรเชษฐ์แซ่จัง โอ้โหดูยังลุยไปได้ยังลุยไปได้นิวตันสปอร์ตซัดด้วยซ้าย จังตีชาตีสุรเชษฐ์แซ่จัง เปิ้ลคืนไปชาตียิงลูกนี้เหมือนเดิมครับ เหมือนเหมือนเดิม อ่า โอ้โห บุกมาอีกแล้วชาตีชาตีย้อนหลังย้อนหลังมานิดนึงประพาสโยกเข้าขวาโยกเข้าขวาสวยโอ้โห เรียบร้อยโอ้โห บอกเลยครับชาตีนี่ ยิงได้ตั้งแต่ครึ่งสนามเลย เป็นไงครับชาตรีผมบอกแล้วครับชาตรีนี่ โอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วทำไมลูกนั้นไม่เข้า นวลนะฮะ ยังสู้อยู่นะครับเบอร์ยี่สิบหก ยิงไกลลูกนี้โอ้โหเข้าซอง สปอร์ต กลุ่มโดยเอกพันธ์ให้กับเบอร์แปดสิบแปด โอ้โห โอ้โหถึงก็ต้องเปลี่ยนตัวโอ้ถึงก็ต้องเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับโอ้โหไม่ไหวครับโอ้โหจุกฮะจุก จังหวะลงพื้นเนี่ยระวังกันด้วยนะครับจังหวะลงพื้นจังหวะลงพื้นนี่ ปั่นลูกโอ้โหเอาซองก็ไปเอกประพาสลูกนี้ให้กับสุรเชษฐ์อ๋อยังไม่ได้ครับโอ้โหท่องท่องตัวจี๊ดตัวจี๊ดตัวจี๊ดครับมาแล้วโอ้โห เบอร์สิบครับโอ้โหจี๊ดมาเลยไอวุฒินะ ไอโอ้โหโดดข้ามหลอก ปั่นไปลูกนี้โอ้โหสุดยอดโอ้โหลูกนี้สุดตีนสุดตีนครับต้องบอกว่าสุดตีนเบอร์ยี่สิบหกเปิดก็ดีโขกก็ดีโอ้โห โอ้โหสุดยอดครับถอยหลังมงด้วยอ่ะ อ่าเบอร์เจ็ดสิบเก้าครับชัยวุฒิเอาจนได้ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับสำหรับ Ice za โดนเข้าไปแล้ว เจ้าตาลชาแต่ว่างงง บอลมันลั่นครับ โอ้โหชัยยุทธ โอ้ชัยยุทธพิงยังเอาบอลไปได้ครับลูกนี้ โอ้ สวัสดีนะสวัสดี คุณปุ้มด้วยนะครับสวัสดีคุณยุทธพงศ์ด้วยนะในไลฟ์สดนะครับ โอ้เอกพันธ์หม่งเข้าไป แทงไม้กับประพาสเข้าขวา จับยาวไปนิดนึงบอลยังอยู่ครับยังอยู่ แปะสวยครับพอดโอ้โหไม่พอดเพื่อนโอ้โห ไอ้ตาลบอกงานขารอเลยลูกนี้งานขารอเลย โอ้ยนิดเดียวครับ โอ้ยิงยัดเสาแรกเลย วัฒนชาติครับ ลองยิงไป ธนชาติ ออกเข้าตรงกลางให้กับสุรเชษฐ์แซ่จัง ชาติเขาสุรเชษฐ์สุรเชษฐ์งานยิงโอ้ยสองแตกสองแตกโอ้โหยังตามไปทุบไปได้ ก่อนมาให้สุริยาเบอร์สิบเอาบอลลงนิ่มเลยเอาบอลลงนิ่มเลยดูม้วนดูการม้วนแหม โอ้โหเล็กแบบเจ้าเจเล็กแบบเจ้าเจครับวิ่งทำทางแล้วเหยียบหลังไปไงโอ้โหก็ไม่ได้เลยชนไปล้มชนไปล้มโอ้โห ยาว โอ้ยครับลูกนี้ให้สุริยาเข้าซ้ายยิงสุดยอดเลยโอ้โหสุริยาสุริยา go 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 โอ้ยเอาจนได้ครับสุริยาลูกนี้ผู้รักษาประตูเดินห่างหน่อยเดียวกดด้วยซ้ายโอ้โหยับเลย โอ้โหสุริยา โอ้ยิงลูกนี้ครับผู้รักษาประตูออกมาเยอะไปหน่อย ไปเป็นของเพื่อน แล้วตาโอ้โหโล่งเลยว่าไงชาตรีไหล โอ้โหไม่ได้ประตูเฮ้ยมีดวงมีดวงมีดวงครับมีดวงมีดวง ไอ้สั้น สุริยาจ่ายสั้นครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ โอ้ตามมาแล้วครับสองประตูต่อสองครับ ขอเปลี่ยนตัวครับอาจารย์ครับขอเปลี่ยนตัว แม่ เสียง่ายไปหน่อยครับเสียง่ายไปหน่อย โอ้เสียง่ายไปหน่อยครับแหมกำลังสนุกเลย Ice za นี่เหมือนไปแก่ลังแตนนะฮะ เอาประพาสพลิกสวยประพาสพลิกสวยครับ กีโอโหกับแปรสวนเสาสองเลยนุกูลนุกูลกับแปรสวนเสาสองเลยลูกนี้มันบอลไม่โค้งบอลมันไม่โค้ง โอ้สนุกจริงๆครับคู่นี้ ยิ่งพลาดยิ่งมันนะฮะโอ้ยระวังด้วยจังหวะศีรษะระวังศีรษะด้วยครับโอ้โห ระวังกันด้วยนะฮะ โอ้ หมดเวลาหนึ่งนาทีนะอาจารย์ส่งสัญญาณมาแล้วนะครับ หมดจากหมดจากหมดจากเวลา scoreboard ทดเวลาหนึ่งนาทีนะครับ เอาแล้วครับสุรเชษฐ์แซ่จังเอาหลุดไปแล้วไปยังไงโอ้โหดีลูกหลังโอ้โหถ้า turn ลูกนี้ถ้า turn ถ้าพังเลยโอ้ไปเรื่องดีทันไหมทันไหมเบอร์ยี่สองยังเอาบอลไว้อยู่ยังเอาบอลอยู่ครับเบอร์ยี่สองเพื่อนวิ่งมาแล้ว ยิงลูกนี้เฮ้ยโอ้โห เรียบร้อย โอ้ยสุดยอดครับ โอ้โหโค้ชโค้ชตัดพูดโค้ชตัดใจเลยครับโอ้ยลูกนี้ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะ โอ้โห โอ้โหยิง โอ้โดนแต่ละลูกนี่ โอ้โหไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ โอ้โหให้กินไม่เคยเหลืออร่อยเหลือเฟือครับ โอ้โห บอลยังไม่ออกเอาละสุรเชษฐ์ตั้งป้อมแล้ว กินโอ้โหดันเหนียวบอกเลยว่าดันเหนียวครับเรียบร้อยครับสามประตูต่อสองครับทำได้ครับเอาจนได้ครับโอ้โหสุดยอดครับสู้กันมันจริงๆครับ โอ้ผู้รักษาผู้รักษาประตูบอกเซ็งเลย โอ้นิวตันสปอร์ตโอ้โหตาม